สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในเกม Storage Hunter Simulator นะคะ ตอนนี้ก็คือตัวเกมนะคะเข้าสู่ธีมนะคะคริสต์มาสแล้วนะคะ เมาส์ของเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นนะคะลูกเกล็ดหิมะนะคะ แล้วก็หน้าตัวเกมก็มีต้นคริสต์มาสนะคะ ตกแต่งด้วยถุงเท้าโปสเตอร์แล้วก็ของขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันดีกว่านะคะ ไปดูกันว่าภายในเกมเนี่ย ตอนนี้เขาตกแต่งไปถึงไหนแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เป็นธีมของฮาโลวีนใช่ไหมคะ อันนี้เข้าสู่คริสต์มาสแล้วเนี่ย อีกไม่กี่วันนะคะ ตัวเกมเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่ ตัวเกมกันแล้วนะคะ แล้วก็เกมเขาเปลี่ยนเป็นธีมคริสต์มาสนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ ส่วนภายในเกมก็มีหิมะตกนะ แล้วก็มีการตกแต่งนะคะ ประดับประดาด้วย ไฟนะคะ ปิ๊บปั๊บนะคะ แล้วก็มีไฟที่ดัดเป็นน้องกวางเรนเดียร์นะคะ เดี๋ยวเรา น่าจะต้องมาดูตอนกลางคืนนะ น่าจะสวยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เราไม่มีเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยว เราค่อยมาสำรวจเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปประมูลของก่อนนะคะ ส่วนของที่อยู่ในโกดังก็ เก็บไว้ก่อนนะคะ เรามา เริ่มกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เงินเรามีไม่เยอะนะคะ เราก็ เลือกประมูลอันถูกๆไปก่อนนะคะ เราก็ไปขึ้นรถกันเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเมื่อกี้เรากดแล้วใช่ไหม เรียบร้อยนะคะ ไปเลย หวังว่า <laughs> วันนี้นะคะเราจะไม่ติดบั๊กไม่มีบั๊กอะไรแล้วนะ วันนี้นะคะจะโชว์ skill การขับรถนะคะ ให้ดูนะ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ ฟิว เป็น อันนี้ไม่ได้จะทำคอนเทนต์นะคะ อันนี้ชนจริง โอ้นะคะ ถนนโล่งมากเลยนะคะ ก็ ผู้คนน่าจะ พักผ่อนอยู่ในบ้านนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็เป็นวันหยุดนะ เร็วจ้ะ เร็วหน่อยจ้ะ ใช่ทางนี้ไหมอ๋อใช่นะคะ ตู มนะคะ <laughs> ชนเลย เขาช้า เร็วๆสิ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยแม่รถชนนะเรารถแรงนะคะ รถกระป๋อเราแรงนะคะ นี่แต่ละบ้านนะคะก็ตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาสนะคะ นี่ <laughs> จอยังนุ่มนวลหรือเปล่า แต่รอบนี้ไม่ชนนะคะ รอบนี้ก็ คนที่มารับประมูลจากเราก็ เป็นผู้หญิงสาวสวยนะคะ อันนี้เราก็มีคู่แข่งอยู่4คนนะ เริ่มเลยนะคะ คนนี้ทำผมเหมือนเราเลยดังโง่ เฮ้ย เราสู้นะคะเพราะเราต้องการเงินนะ โอ้นี่นะคะเมาส์ของเราก็เป็นเกล็ดหิมะด้วยสีม่วงนะคะ มาเลยจ้าพร้อมสู้ ยังไงเอ่ยพอแล้ว <laughs> พอเถอะพอเถอะขอล่ะ เย้เราเสียเงินไปแค่198เท่านั้นเองนะคะ เรามาดูของกันนะว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ เราเลเวล3ใช่ไหม จึ๊บ โอ้อันนี้ก็ทิ้งนะคะ โอเคค่ะเราก็ไปสแกนของกันต่อเลย โอ้มีขยะเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้อันนี้เปิดได้เลยไหม ไม่ได้นะคะ น่าจะต้อง ให้เขาปลดล็อกให้ก่อนนะเราต้องไปให้คนปลดล็อกก่อนนะคะ อันนี้ก็ ยกไปเลย แล้วของคือชิ้นใหญ่มากโอ้แต่ละอัน แล้วดูรถกระป๋อของเราสิ เล็กกระจิ้วริ้วเอง แล้วก็ตอนนี้นะคะหิมะก็กำลังตกนะ เวลาก็กำลังหมุนไปนะ <laughs> ก็แวะมา ดูกันก่อนโอ้แล้วเขาก็กำลังคุยกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะอยากไปฟังจังเลยอะว่าเขาคุยอะไรกัน เราก็ได้กำไรนะคะมาแล้ว เดี๋ยวเราเอ๊ะ เมื่อกี้มันติดกันนะคะแล้วก็วาง วาง ได้ไหม ได้ซะที่ไหนกันล่ะ <laughs> ไม่ได้นะคะ อึ๊บ มา ได้ไหม ได้แหละ ต้องได้ โอเค ได้แล้วนะคะ แล้ว ก็หวังว่ามันจะไม่หล่นกลางทางนะ อ่ะ อันนี้ถ่วงไว้ ถ่วงไว้นะ อย่าหล่นนะ ก็อันนี้นะคะ แต่จริงๆเราก็อาจจะต้องมาขนสองรอบแหละ อ่ะ โอเค ได้ไหม โอ้ ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เผื่อจะไปหมดนะคะ เพราะว่ารอบนี้กล่องเราเปิดไม่ได้ มันใส่ได้ไหมอะซอกๆนี้ ไม่ได้นะคะ โอ้ <laughs> ลุ้นยิ่งกว่าแบบ อะไรทั้งปวงนะคะ ในเนี้ย ยัดไม่ได้นะคะ น่าจะต้องอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ ติดปัญหาลูกบอลแน่ๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยว อ่ะ อันนี้นะคะเป็นอันเล็กๆจิ๋วๆ น่าจะใส่ไว้ ในนี้ได้นะคะเนี่ย เรียบร้อยนะคะ ไปอีกอันนึงอีกอันนึง แป๊บเดียวนะคะ จะเที่ยงแล้วอ่ะเที่ยงแล้ว <laughs> จะบ่ายแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ ก็ยังมีของที่แบบว่า ไอ้นี่ด้วยนะคะ เหลือลูกบอลกับกล่องไม่เป็นไรนะคะ เราคงจะไปประมูลที่ไหนไม่ได้แล้วแหละ ใกล้ๆนี้ก็ อ๋อกำลังจะเริ่มนะคะ เริ่มตอนบ่าย ไม่แน่ใจว่าเราจะกลับมาทันไหมอะ ดูทรงแล้วอาจจะไม่ทันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรา รอประมูลเลยก็ได้นะ จริงๆน่ะ เพราะว่ายังไงก็ประมูลที่นี่นะคะ เริ่มตอนบ่ายโมงใช่เลยนะคะ เอ๊ะ เขาเริ่มกันที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้121ไม่แน่ใจว่าจะพอไหมนะคะ เงินตอนนี้เราเหลือ500แต่คิดว่าน่าจะประมูลกันไม่เกิน เสร็จแล้วน่าจะไม่เกิน 300-400 หรอก เอ๊ะ นั่นมัน ใช่ไหมนั่นน่ะ <laughs> ใช่ไหมน่ะ แต่ ก็คงไม่มีอะไรมันก็อาจจะเป็นตุ๊กตาแหละ ตุ๊กตาคิดมากนะคะ คิดว่าตุ๊กตา แล้วตอนนี้เราก็ประมูลกันเลยดีกว่านะคะ เวลาก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ อ่ะ เราก็สู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาขนรอบที่2ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะ มาเลยเราสู้นะคะ โอ้ตัวนี้เขาก็สู้กับเรา เราก็สู้กลับนะคะ ชีวิตต้องสู้กลับ ยอมเถอะขอร้อง ขอร้อง ยอมเถอะ โอ้โห 481 พอแล้ว พอแล้ว ไม่มีเงินแล้วนะคะ ก็จบรอบนี้ถ้าเขาไม่ให้เราก็ยอมนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยจ้า แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม อ๋อ เขาก็บอกกับเราเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเงินเราไม่พออ่ะ ยืมได้นะ <laughs> เพราะรู้ว่า อันนี้คงไม่มีอะไรนะคะ จะเป็น prop แร่ของตกแต่งไม่มีอะไรหรอก อย่าไปคิดมากนะคะ เราอยากได้ที่ซ่อมเลเวล2จังเลยอ่ะ เราจะได้ประหยัดนะคะ โอ้โห ขาดทุนอ่ะ ว่าแล้วเชียว โอ้ แต่เรามีของแรนะ เพราะนี่นะคะ Record Player บันทึกผู้เล่น คืออะไรอ่ะ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ อ๋อ โอเค เราก็ได้ของม่วงมานะคะ คิดว่ามันก็ไม่ได้ขาดทุนหรอก แต่ไม่รู้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ นั่นไงล่ะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย ร้านปิด3 ทุ่มใช่ไหม อย่าเพิ่งปิดเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งปิดนะ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเนี่ยก็ล่วงแล้ว อย่าล่วงสิ ขอร้อง มันตั้งลำบากนะ เอ๊ะ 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 เดี๋ยว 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 เราต้องขี่ช้าๆไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ปิ๊บ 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 ว่าเราจะมาดูว่า เอ๊ะ เรา โอ้ <laughs> มันมีของชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย โอ้ ไม่ได้นะคะ นี้ต้องไปตรวจ มีลิง มีอันเล็กๆน่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เตะของเต็งกระจุย โอ้ บ่าย 3แล้ว บ่าย 3แล้ว ต้องรีบแล้ว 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 ติด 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 เข้าไป เข้าไป เร็ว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  <laughs> รีบแล้วรีบแล้วหมวกหมวกหมวกน่าจะได้แค่นี้ไหมโอเคไปก่อนไปก่อนเอาความ เอ้ยช่างมันช่างมันช่างมันไปก่อนไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวเรามา เดี๋ยว เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ ยังไง ยังไง โอ้ย อะ ยังไงต่อ โอเค อ่ะตั้ง ไป เอ๊ะหรือว่าเราจะ ใส่เฉพาะของเลย เดี๋ยวมาไอ้นั่นนะ อันนี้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  ไม่ใช่อันนี้ อันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กล่อง อันนี้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาออกมา ไป เอาแหละเอานี่ใส่ไปนะคะ ใส่ เดี๋ยวนี้ โอ้เขารู้ได้ของม่วงเลยนี่นาไม่ใช่แค่แหล่ธรรมดานะ ว้าว กำไรแล้วนะคะ อันไหนอีกอันนี้นะคะเดี๋ยวเราแยกก่อนนะอันไหน โอ้ อ่ะไปคว่ำๆนี่แหละอ่ะไป โอ้โห อ่ะ ไป เย้ เพราะว่าเราอยากไปให้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวกล่องเราใส่ไว้ใส่ของแรนี่แหละ เราจะได้แยกไปเลยนะไม่งั้นก็ รกรุงรังนะคะ อ่ะเป็ดเพนกวินเพนกวินไม่ใช่เป็ดเพนกวินตุ๊กตาเพนกวิน จาน ใช่ไหมอ่ะ มันคือจานหรือเปล่าเอาใส่ไปก่อนนะคะตอนนี้ไม่มีเวลาดูแล้วอ่ะช่าง <laughs> ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ จะแย่แล้วนะคะ เดี๋ยวร้านเขาปิดนะเพราะว่าเราขับรถโอ้โห ยิ่งดีๆอยู่นะ ของขวัญซานตาคลอส ได้ไหมเนี่ย ว่าติด เข้า เข้าไป อันนี้ได้ไหม อ่ะอีกสักเอาได้ไหม โอ้ย มันจะกิ้งตกไหม ว่าแล้วเชียว มันจะตกไหมเนี่ยหลักการ โอ้ ตกไหม โอเคไปอยู่ตรงนู้นเลย <laughs> ไปเลย โอเคตอนนี้เราไปขายรอบแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา <laughs> ไม่ได้กดออก เดี๋ยวถ้าตอนสุดท้ายแล้วว่ามันไม่ทันจริงๆนะคะ เดี๋ยวไอ้ของที่เป็นพวก rare นะคะ หรือ legendary อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยไป โอ้ดีนะที่อยู่ไกล เดี๋ยวเรา ว้าวฟิว เรามาแล้ว มี เย้ มีคนขายนะคะ นึกว่าจะบั๊กซะแล้ว โอ้ ไปเลย ขายเลยจ้า โอเค ว้าว เรียบร้อย แล้วก็ มา อันไหนที่เป็น rare หรือว่า legendary นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เราอ่ะขายไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บในโกดังของเราอะนะคะ แล้วก็ ค่อยไปแบบรวมๆทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนะ เรามาจากทางนี้ไหมเนี่ย โอเค ใช่แหละ ฟิว นี่เริ่มชำนาญการแล้วนะคะ เกือบ มา ลูกบอลเจ้าปัญหาเนี่ย <laughs> ประจำเลย ลูกบอลมา มา มา ปิ้ว ลูกบอลเลอะๆอันนี้เราต้องไป ให้เขาไข่นะคะ นี่เราแงะออกเองไม่ได้ ไป อ่ะ โอ้ ใช่ใช่น้ำมัน โห น้ำมันก็จะหมด ฟิว เอียก หวังว่าเอาซ้อนกันแล้วมันจะไม่ตกนะ โอเค เอากองไว้เนี่ยแหละ อันนี้ก็ใส่ก็ ยากพอกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าวางไม่ดีมันก็กิ้งนะไอ้ไห ไหเนี่ย มันเป็นไหหรือมันเป็นแจกัน อ่ะ วาง เอาไป วางเลย โอ้ย จะกิ้งทำไมเนี่ย นั่นไง อ่ะ โอเค อันนี้ โอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยว มาตีราคากันเลยอะ เฮ้ย เหนื่อยใจจริงเนาะ เอ้า เนี่ยมัน <laughs> เสียเวลาตรงนี้ไหมเนี่ย จะไอ้นี่ทำไมเนี่ย โอ้ย เอาจริงๆนะคะเกมเนี้ย ไม่ได้อะไรเลยนะ เนี่ย ปัญหาเนี่ยกับไอ้แค่ตั้งกล่องเนี่ย จะหมดวันแล้วเนี่ย หมุน ขอละอย่าไปโดนอย่าไปโดนอย่าไปโดน อ่ะสักทีเถอะ คนยิ่งรีบรีบอยู่นะเนี่ย ปิดได้ไหมอ่ะ โอเคปิดได้ไปเลยไปเลย เฮ้ย โอ้ย ชีวิตเนาะชีวิต ดีนะที่ว่าร้านนะคะอยู่ใกล้ ไม่งั้นนะ โอเค แล้วดูสิน้ำมันเราก็ยังไม่ได้เติมนะคะ ฟิวทางไหนอะทางนี้มั้ง <laughs> น่าจะทางนี้โอ้ยชน จุ่มไปต่อเลยนะคะ โอ้แต่บรรยากาศดีมาก ฟิว เอีย <laughs> เกือบชน อ่ะคราวนี้ชนจริง <laughs> ดีนะที่เขาเอ๊ะ ขอโทษค่ะ <laughs> เมื่อกี้เขาด่าเราใช่ อันนี้เราก็ น้อมรับความผิดไว้เองนะคะ สวัสดีจ้าขายค่ะขายค่ะ อันนี้ อยากขาย <laughs> อันนี้ขายไม่ได้เพราะว่า มันมีของอยู่ข้างในนะคะ กล่อง อ๋อกล่องเราใส่ของอยู่นะคะ ไม่เป็นไร โอเคพอแล้วจ้ะ แล้วก็ อันนี้เก็บไว้ข้างบน อย่าหล่นใช่นะ เดี๋ยวเราก็ไปร้านไหนนะที่ ล็อกมีดอันนี้เหรอ น่าจะใช่นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เรา เสร็จจากตรงนี้ หรือว่าเราจะว่าไม่น่าทันนะคะโอ้ติด โอ้ย ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอ่ะ อ๋อ มันทะลุกันมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เหรอ ใช่ไหม โอ้ ปิ้ว แล้วเรามันแรงนะคะ สวัสดีจ้า คุณลุง อันล็อกให้หน่อย ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ โอเคงั้นก็ได้อยู่นะคะ อันนี้ เฮ้ย ตอนนี้นี่น่าจะต้องมาเอาพรุ่งนี้นะคะกล่องเนี้ย แล้วอันนี้เราจะต้องไปไหนต่อเอ่ย อันนี้เหรอ ใช่ไหมเอ่ย เขาปิดกี่โมงอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไปแล้วเขาแบบว่าปิดนะ เราก็เสียเที่ยวเลยนะคะ โห เราจะไปทันไหมเนี่ย ทางไหนเอ่ย ทางนี้ ทางนี้ โอ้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 ย ทำไมชีวิตนี่มันลำบากลำบนเหลือเกินน่ะ <laughs> เอ้ย ชนทุกจุด โอ้ยไม่ทันหรือเปล่า เขาไปกี่โมงอะเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้อะไรเลยจริงๆอะ อย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยว มันไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หาไม่เจอนะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเอาของนะคะ อันนี้ที่เรายังเช็คไม่ได้นะคะ กลับไปที่บ้านเราก่อนนะคะ แล้วก็คุณลุงนะคะก็เรียกให้เราไปรับของ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดร้านหรือยังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับกันก่อนนะคะ ถ้าเขาปิดก็เดี๋ยวเราค่อยมารับพรุ่งนี้นะ ชนทุกที่ชนทุกจุดจริงๆนะ ฟิว แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย คุณลุงอย่าเพิ่งปิดนะ ทะลุตรงนี้ไปเลยนะคะ ไปเลย นั่นไง ลุงปิดยังอ่ะ ลุง ลุงปิดแล้วนะคะ ปิด นี่ไงล่ะ เนี่ยกันตรงๆเลยนะคะ เปิด9 โมงปิด3 ทุ่มของทุกวันนะ งั้นเราก็ ค่อยมาอีกทีก็แล้วกันนะคะ แต่ก่อนอื่นคิดว่าเราจะต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ ใช่ไปเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่านะ5 ทุ่มนะคะ เรายังไม่นอน <laughs> เวลาจริงเราก็ยังไม่นอนอยู่แล้วนะคะ5 ทุ่มมันเร็วไปนะ นอนตีกว่าต่างหากล่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะรถพังไปแล้วเนี่ย อยู่ไหนนะปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน โอ้ อย่าชนเราสิ ฟิวนะคะ อ๋อเลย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 ถอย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  น้ำมันน้ำมันน้ำมัน กด F กด F นะคะ เติมก่อน เติมให้เต็มนะคะ เราจะได้สบายใจเวลาขับขี่ เรียบร้อยนะคะ 34 จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านไป นอนกันดีกว่านะ เราก็จะแบบ มันต้องเลี้ยวไปทางไหนเนี่ย ต้องเลี้ยวไปทางไหนอะ ทางนี้ โอเคค่ะ ทางนี้ถูกต้องแล้ว ไปเลย ปิ้ว แวนนั่นบ้านเราเองนะคะ ซอยทางเข้าบ้าน นี่นะคะ เราก็ โอ้ จอดตรงนี้กันก่อนนะคะ ก็มีการตกแต่งนะคะด้วยไฟ โอ้สีสันสวยงามเลยนะ นี่ตรงนี้ก็มีประดับนะคะ แล้วก็ มีตรงริมทางนะ มีตามบ้านต่างๆนะคะ แล้วก็มีสโนว์แมนด้วยนะคะ ส่วนเสาไฟก็ประดับเหมือนกันนะ สวยจังเลย ไปเลยนะคะ เราไปต่อกันดีกว่ากลับบ้านเรากัน เอียด ถอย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  โอ้ อันนี้ก็มีแบบว่าตกแต่งด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ ตรงสวนนี้ จิ้ว จอดตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของเข้าไปในตู้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ แชะเลย เพราะยังไงเขาก็มีซุ้มตกแต่งให้เราถ่ายรูปอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นรถนะคะ รถตกแต่ง แล้วตอนนี้ตี 2แล้วเรายังไม่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนอนแล้วนะ นี่นะคะ ไฟเรนเดียร์ของเรานะ โอ้ บ้านของเรา เอาไว้เรามีเงินเราก็ค่อยไปขยับขยายนะคะ มาปิดประตูด้วยนะคะ ป้องกัน ขโมยนะ <laughs> ไม่รู้ที่นี่มีขโมยไหมแต่เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เราก็ไปนอนกันดีกว่านะคะ ล้มตัวลงนอนเลย เราก็ต้องจ่าย 100 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็จ่ายไปเลยนะ ตอนนี้เราก็เห็นแต่ตัวอักษรสีแดงนะคะ เต็มไปหมดเลย แต่วันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาทำให้เราเนี่ย มีบวกเป็นสีเขียวกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่วันใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปนะคะ ไปแค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รอบหน้าเราจะมาทำให้เรานะมีเงินเยอะๆเลยนะคะ จะได้ไปประมูลได้หลายๆที่นะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ